สู้เขาสิลูกสู้เขา พี่เจอรี่แกล้งน้องทำไม มาฟ้องเร็วมาฟ้องเร็ว จูเนียร์ไปไหนแล้วลูกมุดใต้โซฟาไปแล้ว น้องเจนี่ น้องเจนี่แสนต้นคนสวย อาจารย์จอยอาจารย์จอยอันนี้ใครเนี่ยเจนี่เหรออาจารย์จอยอาจารย์จอยเจอรี่เจอรี่ แจ๊กี้ ออก้าอยู่ไหนวะ ออก้ามาแล้วปาก้ามาแล้วไหนรูปหล่อ รูปหล่ออยู่ไหนวะ นี่ไง <laughs> ไอ้รูปหล่อรูปหล่อ